สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่าหากินหาอยากเด้อจ้า หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้าเด้อ มาหาเขียดอีก เอา ลุย <coughs> ยายก็ยังบ่ทันอันนี้อยู่ หักมันไคแน่ขึ้น ยายก็เลยมา ไปไป ลุยลุย เบิ่งสิหมานบ่ ตาทองก็ถีบรถมา ยังบ่ทันมาฮอดอยู่ อัดกันมาบ่ได้เด้อจ้าเด้อ รถเฒ่า ไปลุยต่อ ก็เป็นกำลังใจให้ยายสู่ผู้สู่คนแหน่เด้อจ้าเด้อ ตัวแรกแหกหมานเด้อจ้า แม่นบ่ เบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้าเด้อ มาอีกแล้วจ้า
หมอบอยู่
นี่ หมอบอยู่ตัวเฟืองนะ อู้ อยู่ไง
เออ มันอยู่ใน
ป๊าด ได้ตัวนี้ อุ้ย บัดสิหมานก็เขี่ยเบิ่งมัน
มันเนี่ยบ่ฮู้
เออ มันบ่อันนี้เนาะ
มันมาเต้น
เออ อุ้ย ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย เออ ก็มันบ่หนา เฟืองบ่หนานำ มันอยู่หม่องเฟืองบ่หนาบ่
แม่น มันอยู่
อู้ หมานมาแล้วไป นี่พี่น้อง นั่น นี่ มาแล้ว มาแล้ว เอิ้นกันมาเด้อ
โอ้ นี่ไง
ตัวนี้ส่ำกบหน่อยเลยเนาะ เอิ้งพี่น้อง ไงมัน
บ่แม่น
งามงามงาม เอา เอิ้นกันมาเด้อ พอได้ป่นได้แกงได้หมกเบิดเลยแหละพี่น้องเอ้ย
มันบ่คือเก่า
เฒ่าแล้ว เขาเฒ่าหน้าเฒ่าหลัง มันก็ เดี๋ยวนี้ก็มีแต่คนอันนี้เด้
ฝุ่นเด้
ไม่หยัง
โอ้ย ไงหม่องเก่า
โอ้ย เขี่ยหม่องเก่าก็ไงหม่องเก่า ว่าจะหมานอีก ตาทองมาแล้ว ถีบรถมาฮอดเลยเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
ฮะ
มาพี่น้องมา
มาลุยด้วยกัน
มาลุย ปัญหาดีดอก เขามาลุย ย่านพี่น้องบ่เห็นหน้า
บ่เห็นหน้าทำมาหากิน เขาบ่ทำก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทำก็เฮ็ดแต่กินแต่กิน ขอให้แต่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ คันแม่นบ่มีพี่น้อง ยายก็บ่มีมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ เอาลุย ชีวิตบ่สิ้นก็ดิ้นกันไปซั่นเลยเฒ่าเอ้ย ไปลุย ไป ขอบคุณหลายๆ แฟนคลับ สู่ผู้สู่คน อ๋อ ที่มีกำลังใจให้ได้เขียดส่ำกบหน่อยแม่เฒ่า ขอบคุณหลายๆ แฟนคลับ ได้เฮ็ดหยังก็เบิ่งได้ ปู เอาปู เอาไปดอง นั่น พ้อละ พ้ออีกแล้วเด้อจ้า นี่ ป๊อด พ้อโตใดมีแต่โตใหญ่ๆ งามๆ เนาะเฒ่า
งามเลย
พี่น้อง คือฮัดแน่นเนาะเฒ่า
หาทำนี่แล้วมัน
นะ จะเอามา โอ้ เอา นี่ งัด นั่น น่ะ พอจะไงออก ไก่ที่เป็นของเฮาแล้วแหละ เขียดอีตอ
ผู้ใดเขียดอีตอน่ะ
เออ เขียดอีตอ เขียดยายตอเฮา ตัวน้อยๆ นี่ เขาได้หลายๆ นี่เขาอ่อมแซ่บแซ่บ เอาทุกอย่างเลย น้อยๆ ก็ไปผสมกันเฮา
ผสมจริง
เท่านี้ บ่อนมันมีหลายๆ นี่เขาเอากระวิงสอน โอ้ เนี่ย ไอ้หยังเขาว่าแม่เฒ่า เออ ผักขะแยงสอนไปเลยเด้ มันเต้นเต็ม ที่เพิ่นเฮ็ดให้เห็นอยู่ผ้าแถวหมู่เพิ่นใกล้ๆ เนาะเฒ่าเนาะ แต่บ้านยายบ่ค่อยมี โดนๆ ค่อยพ้อเขียดอีตอ พี่น้อง บรรยากาศ น้ำ <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัย เมื่อวานยายก็ไปคลินิกมา เขาก็ว่า อิหยัง ข้ออักเสบเด้อจ้าเด้อ ก็นัดไปสองมื้อสามมื้อ ถ้าเบิ่งสิหาดีขึ้นบ่ มื้อนี้ก็นัดให้ไปฉีดยา แม่หยัง อ๋อ ไหลอีหลีด อีหลีดก็ห่างเนาะเดี๋ยวนี้ เอาทุกอย่างเลย เอาไปผสมกันป่น อีหลีดก็ห่าง เอาเบิ่ง มันยังหกอยู่ นั่น ป๊าด คันพ้อตัวใดก็มีแต่โตเฒ่าๆ ใหญ่ๆ เศร้าล่ะ พี่น้อง แป้นเหมือนพูน คุอยู่พู้นเอง อยู่หม่องรถพู้นเอง อีกแล้ว พ้ออีกแล้ว ตาทองว่าพ้ออีกแล้ว ไปเด้อ ไปเด้อ มา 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 คุบกับตาทองเด้อ ไม่ยังเฒ่าคุบไว้แล้วนะ บ่ ไผ
นางจิก
ไผนางจิก ป๊าด ตัวนางจิก
นี่นางเขียด
ไผนางเขียดเปิด เออ อยู่ใกล้ๆ กันนี่เนาะ เอาจับ
งามเลย
มือตัวงามๆ นี่แต่ตัวงามๆ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
มานี่ นี่เขียดอีจิก บ้านยายบ่ฮู้กินเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ ตัวใหญ่ๆ เอ้ย เบิ่งพี่น้อง งาม บ้านหมู่เพิ่นฮู้กินก็มาไปกินเด้อจ้าเด้อ เออ ตัวสับเขียดอีหมูเด้อเนาะ เขียดนางจิก
ใส่อีนางจิก
ใส่อีนางจิกงามเลยเฒ่า อีนางจิกเขียวชอุ่ม ปล่อยอีนางจิกไป เขียวชอุ่มงามเนาะ โอ้ย บ่อยากเต้นเลยแม่เฒ่า ไป ไป เออ นั่นเหนียวแตกปึ๊บเลย สองโตละอีหลี คูบเอาทุกอย่าง ถ้าผุ่นก็เจ้าหนึ่งต่างหากหา ต่างคนต่างหาทำมาหากินเนาะจ้าเนาะ ผุ่น คูบบ่นั่น เอา เอาเลยเฒ่า เอาเลย พอเลย เดียว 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 โอ้ นี่ เอ้า นี่ พี่น้อง ลุ้นๆ เบิ่ง นั่น เสียงดังปุ๊บโลด แม่นแท้ๆ แล้วเนี่ยได้โต แม่นบ่เฒ่า โจก
สิแม่นลักษณะนั้น
เออ มา มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง อ้าว ตาทองไงเบิ่ง ให้ลูกสาวไง
ให้ลูกสาวไง
อ๋อ นี่ อ๋อ ไงเบิ่งเปาะอยู่นี่ได้โตมันน่ะ แม่นบ่
แม่น
นั่นพี่น้อง ปื๊ด ตรงงามๆ เออ เออ จับอันนี้ เออ นี่พี่น้อง ปื๊ด
เหนียวแตก
เหนียวแตกจากเลย เออ มาแล้ว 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 นี่พี่น้อง นี่ มาแล้ว มันดังเปาะ เออ นั่น ครูอยู่ไสน้อบัดนี้ เออ
แถวนี้แหละพี่น้อง
นี่ มา มาแล้ว มาแล้วจ้า มันเป็นดินทรายมันบ่นูนเนาะ เปาะเลยพี่น้อง เขาสิเพาะ เออ มาแล้ว มาแล้ว ตามไปติดๆ อีกแล้วจ้า
กระด้วง โอ้ย กระด้วง สอดดุดมา ดุดดินหนาดินมัน
สู้ต่อพี่น้อง กาเพิ่นก็ออกไปทำมาหากินคือกันกา เออ เอิ้นกันมา หากินกันเด้อ ทันบ่เฒ่า ปาด ตัวใหญ่เนาะเฒ่า เออ มา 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 เอามาใส่เฒ่า กบหือเขียด ปาด แนบไปแต่ไกลเขาว่าแต่กบเฒ่า ปื๊ด จะมีตัวใหญ่ตัวงามเนาะ
ใหญ่ยักษ์ๆ เลย
เออ ไป ใส่พี่เนาะ บ่ได้ไปทางไหน ใส่ นาน มา มา มาแล้ว แม่นหยัง เบิ่ง เบิ่ง นะ เอ้ย หายปล่อย มันมีตัวใดบ่ได้เลยเฒ่าเอ้ย ปล่อยซะเฒ่า เอาไปเอาแนวมาเพิ่น เอ้า พอเขียดอีนานะ
นั่ง
เออ ว่าแต่เอ้ยกบ แต่เขียดอีนานี่ยามฝนนี่มันอยู่ในขี้ดินทรายเนาะเฒ่าเนาะ แต่อันนี้มาหลายปีแล้วยังบ่ทันได้ มันบ่มีเนาะ บ่ค่อยมีอยู่ในดินทราย
เอาไปตีปากอะล่ะ มันบอกเป็น
มันยังบ่ทันเว้าเป็น
ยังบ่ทันบอกเป็น
เอาเลยทุกอย่างเลย อยู่ที่นั่น ได้หลายก็ป่นแซ่บ นั่น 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 ว่าหายากแฮงกว่าเก่าก็หมานคือเก่า นี่ มาแล้ว มาแล้ว คนหมาน ตาทองเขียดโม เออ ลีนอันนี้เลย ลีนออกเลย
น้ำพร้อมเลยมื้อนี้
เออ ขนาดหนาวตัวหนาวนะเฒ่า
จ้า
เออ เหงื่อซึมเลยตาทองวะ นี่
พูดสั่น
เอาเบิ่งเฒ่า
บ่ บ่ทันเบิ่ง
เออ บ่ทันให้เบิ่งเพิ่นวะ ให้เพิ่นหมานดีก่อน ต้นใหญ่ๆ มัน นั่น นั่น ทันบ่เนาะ นั่น นั่น
เข้าไปในแท้
นั่น
เข้าไปในแท้
ดูดบ่
คุบ
ฮะ ไหนจะได้
คุบ
เห็นมันดิ้นอยู่
ไผ นั่น แม่นตาลายติเฒ่า
บ่ ลายจะได้ ลายเขียดอีโม่แท้
ๆ นะ นั่น
ตัวบ่ใหญ่ โอ้ หาไสบ่
ตัวนี้บ่ค่อยใหญ่นะ ปล่อยซะก็ซั่น
ปล่อยตัวคันบ่เห็น
เออ เอาแนวมัน
นี่
นั่นแม่นเด้
ก็เขียดอีโม่แท้
โอ้ย ตัวนั้นอีหลี ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ก็ของเปิดมันก็ติดสอดออกมานี่ เขาก็คุบอยู่ หักบ่ทัน
เอา คุมเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ละมือจะหายากเนาะ โดนๆ ค่อยพ้อพี่น้อง เปิงหมด เบิ่ง เปิงมาหมดเลย มา มา พอได้ป่นก็เอาเสาเอ้ย <coughs> แต่มื้อละป่นก็เอา มันหายากเนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ พู้น อย่าหักโหมหลายเฒ่าๆ เอ้ย แม่นหยัง โอ้ย แม่นหยังล่ะ แม่นหยังล่ะ
ฮูกะปู
โอ้ย ว่าจะฮูกบ ตบอยู่เปะๆ อยู่ ปาด แป้นหมดจ่อยพี่น้องเอ้ย เออ เบิ่ง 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 ไป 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 อย่าหักโหมหลายเฒ่าๆ เอ้ย ตาทองก็เมื่อย พี่น้อง ได้พอป่นก็เอาดอก จ้า
จ้า
เออ เอาไปใส่หม้อมัน แต่ไปใส่เฮ็ดกินอยู่ ยายสิไปเฮ็ดหมกให้เบิ่ง หาเอาไปก็ทำกินเนาะพี่น้องนะเนาะ เออ เออ นั่น ตอมเข้ามาแล้ว ได้กบตัวเดียวก็เสียวได้คือกันเลยเฒ่า นี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่
หมานอยู่นะจ๊ะพี่น้อง
หมานอยู่
นี่
ยายก็สิจบคลิป พู้น ตาทองไปหาต่ออีกล่ะ อ๋อ พี่น้อง บัดนี้ยายก็สิจบคลิปมาหาเขียดไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้าเด้อ จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า
สวัสดี
บ๊ายบาย ค่ะ จุ๊บจุ๊บ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีอีกครั้งค่ะ
มา ตาทองไปเด้อ
สวัสดีครับ
เออ
บ๊ายบาย
ป๊าด พี่น้อง หน่วยดก หน่วยดกแฮงๆ พี่น้อง ตัวนี้เขาเอิ้นบักม่วงเขียวเสวยเด้อจ้าเด้อนี่ เอ้ย เขาติดนี่นะแจ๋วเลย ดกแฮง บักม่วงนา ยายที่เราคุยกับยายซุมื้อ นี่ เวลามาพ้อลาว ป๊าด พี่น้อง เขาทุทำความสะอาดหม่องสระน้ำ สระน้ำประปาบ้านยาย